สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ ไปต่อกันที่ราศีเมษธาตุไฟนะคะ วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานเงินความรักค่ะ คนโสดนะคะ สามสำรับแรกและสามสำรับต่อมาก็คือคนมีประเด็น พอสังเขปค่ะ วางแผนงานเงินรักค่ะ วันที่หนึ่งธันวาคมมฤตยูย้ายทับลัคนานะคะ ถอยกลับมาทับลัคนานะคะมฤตยูการเปลี่ยนแปลง ปุ๊บปับ มฤตยูทับลัคนะคะหนึ่งธันวาคมค่ะทับลัคนา และ ดวงดาวอีกดาวหนึ่งก็คือดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์ดาวตัวแทนของเงินเงินรายได้สิ่งที่จะได้มา และเป็นดาวตัวแทนของคู่นะคะหุ้นส่วนคู่ค้าคนรักคู่ครองฝ่ายตรงข้ามนะคะดาวศุกร์นี่ก็ มาอยู่ในเรือนสุภะนะคะสุภะก็คือความรุ่งเรืองก้าวหน้าการอุปถัมภ์สนับสนุนส่งเสริมนะคะ เป้าหมายความสุขความสงบการแต่งงาน เจ้านาย การได้รับ การสนับสนุนนะคะย้ายวันที่ ดาวศุกร์ย้ายวันที่แปดธันวาคมค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะกับที่ คนโสดนะ คนโสดการตัดสินใจครั้งสำคัญนะคะ การจะผ่านพ้นอุปสรรคได้ก็พึ่งพาตนเอง อัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะก็ได้ พบกับการแก้ไขแก้ไขปัญหาด้วยการพึ่งพาตนเอง สิ่งที่ได้มาก็ได้การเงิน นะคะลาภผล ที่ตนเองนะคะการตัดสินใจนี้ สำเร็จนะคะ ในรอบ สิบสอง ปีต่อมานะคะ ความสุขสงบเป้าหมาย อันนี้ก็ตัดสินใจ ไม่ปล่อยนะคะจากที่ว่างนิ่งนอนใจมายาวนานดูผู้คนรายล้อมถึงเวลาแล้วที่จะกัดไม่ปล่อยนะคะ ได้พบกันเนื้อคู่ค่ะ เสาในเรือนเสา Wheel of Fortune กรรมอาชีพนะคะได้พบกับเนื้อคู่มาสนับสนุนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มีรถหลักทรัพย์บ้านที่ดินมีการงานอาชีพใหญ่โต สวยโออาหรูหราในเมืองกรุงแห่งหนึ่งนะคะในรอบสามสิบปีต่อมาไม่ได้หมุนมาง่ายๆแล้วนะคะเสาในเรือนเสากรรมอาชีพสิ่งที่แลกเปลี่ยนมาไม่มีอะไรมาฟรีค่ะแลกเปลี่ยนด้วยรถราหลักทรัพย์อสังหาธุรกิจโรงเรือนโรงงานนี้ ก็มุกอ่อนไปข้างหน้า เสาในเรือนเสากรรมการอาชีพธุรกิจและตึกระฟ้าแห่งหนึ่งในเมืองกรุงนะคะเล็งไปที่ความมั่นคงความมั่นคงนี้ก็จะได้ทำการลงทุนริเริ่ม ก็มีผู้คนต่างที่ต่างถิ่น มาสนับสนุน ให้ตนเองได้บริหารก็ได้ ลาภผลการเงิน มั่นคงนะคะ คู่อุปถัมภ์ค่ะ คู่แต่ปางก่อนนะคะ สุขทุกข์รวยจนมั่งมีหรือไม่มีก็ถึงเวลาที่จะรวยแล้วค่ะกงล้ออยู่ในกำมือแล้วค่ะ การตัดสินใจนี้ก็รวยนะคะ พบเนื้อคู่ อุปถัมภ์ค่ะพรหมลิขิตอยู่ในกำมือต่อไปดูอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ อีกฝ่ายหนึ่งนี่เขาก็เชื่อมั่นในตนนะคะเป็นคนยิงถือเกียรติศักดิ์ศรีนะคะก็ อยู่เคียงข้างกับบริวารนะก็แข็งคล่องว่องไวนะคะ เป็นคนเชื่อมั่นในตนค่ะ อันนี้ก็ความรักที่ผิดหวัง ไม่ทนอีกต่อไปแล้วก็ ขยายผลมุ่งไปที่การงานกัดไม่ปล่อยนะคะภาวะเศรษฐกิจการเงินไม่มั่นคงผู้คนไม่ค่อยออกมาจับจ่ายตนเองก็ทะยานมุ่งไปข้างหน้า ก็ได้พบกับ เพื่อน นะคะสนับสนุน การงานนะคะแวดล้อมกับ บริวาร การ ห่างหายไปไกลเนี่ยนะอีกฝ่ายหนึ่ง เขาก็ได้พบ กับเพื่อนนะคะ เพื่อนสิ่งที่ได้มาได้เพื่อนที่ดีค่ะ นำพาให้ชีวิตของเขาคนไกลเนี่ยได้พบกับความ มีเป้าหมายนะคะได้รับการ เป็นมิตรที่ดีค่ะได้พบคู่แล้วค่ะ คนโสดนะคะ ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตามกาลเวลานะคะอันนี้ก็ได้มาพบกับคู่เนี่ย ตัดสินใจก็ได้พบกับ คู่ต่างชาติในต่างถิ่นนะคะคู่มีโอกาสได้พบคู่ชาวต่างชาติแล้วก็มีเกณฑ์เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะพ่อม่ายแม่ม่ายคนไกลนี้นะคะมีการเงินรวยมากทำให้ชีวิตได้พบกับความสบายค่ะ เป็นคนสวยคนหล่อคนงามนะงานนี้ก็ได้เดินทางไปรับสืบทอดมรดกเก่าแก่ด้วยการสนับสนุน จาก คนรักเพศตรงข้ามนะคะ ให้ตนเองได้พบกับ การเปลี่ยนแปลงนะคะ สบายมากขึ้นได้ทำงานศิลปะนะคะมีความรักก็ไม่แห้งแล้งถูกใจกับการงานอาชีพนี้ได้บริหารต่อไป การเวลาทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปยอมรับได้ก็คลายหายทุกเศร้าหมองนะคะคนโสดก็ฟื้นคืนชีพอีกครั้งตกหลุมรักก็ได้แต่งงานกับคนผ่านความรักผิดหวังมาแล้วเขาใช้กรรมมาแล้วแล้วก็มาร่วมด้วยช่วยแก้ไขปัญหานะคะ ดวงของพ่อม่ายแม่ม่ายคนต่างถิ่นค่ะไม่มีเหตุบังเอิญนะคะ กาลเวลามาทำให้ได้ พบเจอเจอ คู่ มีสัตว์เลี้ยงแสนรักด้วยนะคะ ตนเองก็ได้ทำการงานที่ทำด้วยหัวใจรักในงานนี้ ก็ได้แต่งงานนะงานศิลปะงานเกี่ยวข้องกับเสื้อผ้าหน้าผมเครื่องสำอางงานเกี่ยวข้องทำให้สุขภาพดีอายุมั่นขวัญยืนตนเองก็ ทำใจได้ก็ฟื้นคืนชีพนะได้โฆษณาประชาสัมพันธ์ งานที่ได้รับสืบทอดต่อไปค่ะไม่มีเหตุบังเอิญค่ะได้แก้ไข ปัญหาได้พบเนื้อคู่ก็เป็นคู่ที่ร่วมใช้ชีวิตร่วมกันมาก่อนนะคะ ลาภผลการเงินรายได้ตนเองนะเป็นผู้ตัดสินใจด้วยนะคะ เขามาให้ได้แก้ไขค่ะ คนโสดได้พบกับ คู่ที่ตามติดกันมานะจากอดีตชาติถึงปัจจุบันชาตินะ ก็จะได้มาร่วม ผูกพันกัน ทำการงานค่ะ งานสืบทอดบรรพบุรุษต่อไปอ่ะก็ที่เหลือก็โฆษณาประชาสัมพันธ์ รักที่ห่างหายไปไปแล้วก็เป็นเพียงความรักที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ ก็อยู่กับ กรรมะนะคะปัจจุบันกรรม แลกมาไม่ได้มีอะไรมาฟรีๆค่ะ มีสัตว์เลี้ยงแสนรัก มีสิ่งที่ได้มาก็คือ ความสุขสงบ ก็นะให้ความหวังกำลังใจสวดมนต์อุทิศบุญกุศล ให้กับคนที่ไปแล้วไปรับและให้กับคนที่มาเกื้อกูลอุปถัมภ์ สิ้นสุดการรอคอยได้แก้ไขปัญหาการตัดสินใจครั้งสำคัญนี้ จบสิ้นสิ่งเก่านะคะเริ่มต้น ชีวิตใหม่ได้พบกับ คู่แล้วค่ะได้แต่งงานค่ะ ใต้แดนมีแสงสว่างนำทางแล้วนะคะมีความหวังมีกำลังใจแล้วค่ะ ฟื้นคืนชีพใหม่ค่ะ สุขทุกข์รวยจนมีหรือไม่มีก็คงลอยในกำมือกงเกวียนเริ่มทำงานก็อยู่ที่เราค่ะ ทำความดีต่อไปค่ะ เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ของตัวเราเองมาเจอเจอกันตามวันเวลาค่ะ เลิกความรักเยียวยาได้ทุกสิ่งนะคะรักตนเองเป็นก็รักผู้อื่นเป็นตกหลุมรัก กับญาติมิตรพี่น้องกับสิ่งที่ได้มาก็ได้พบเป้าหมายไปยาวๆได้พบคู่ นะ คู่ที่มีประสบการณ์ชีวิตมาก่อนค่ะ สายรุ้งเปรียบเหมือนมิตรภาพความรัก รักครอบครัวรักญาติมิตร รักเพื่อน อินไซต์ค่ะฉายแสงสดใสค่ะ จากดวงจิตใจค่ะ ไปตอนที่คนมีประเด็นนะคะราศีเมษธาตุไฟคนมีประเด็นหรือคนมีคู่จะมีประเด็นอะไรบ้าง คนมีคู่นะคะการงานนี้มั่นคงนะคะ ก็ได้ ทำการงานแต่ในเรื่องคู่ หาหญิงชาย perfect เลิศเลอชายหญิงในฝันไม่มีนะคะเตรียมพร้อมกับโอกาสเมื่อการงานมั่นคงแล้ว ก็ไม่คาดฝันฟ้าผ่าเปี้ยงก็ได้พบรัก แม้จะผิดหวังไม่ถูกตาต้องใจบ้างนะตนเองค่ะตัดสินใจรีดเรียวรวดเร็วสายฟ้าแลบนะคะลาภผลตนเองค่ะ ก็ได้พบกับการเงินที่มั่นคงในบัญชีนะคะผิดหวังในเรื่องความรักแต่เราก็อยู่กับสิ่งที่มีนี่ก็ได้ พบกับการเริ่มต้นมีโอกาสได้ แต่งงานนะคะมงคลสมรสนะให้กำเนิดคลอดบุตรนะคะ คนมีประเด็นนี้ก็ผิดหวังลาภผล สับสนอลหม่านนะบ้านหลังนี้นะความหวังพังทลายก็คือในเรื่อง ลาภผล ที่เกี่ยวข้องกับการแต่งงานนะตัดสินใจรีบรวนรีบร้อนไวไปหน่อยนะคะก็ได้มาพบกับการ ใช้ใช้กรรมนะ กรรมก็คือการกระทำนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งค่ะก็ขยันนะคะ ขยันหาการงานมีงานเข้ามาเยอะเลยนะรักเด็กค่ะ ตอนนี้ก็ได้ เฉลิมฉลองมงคลสมรสนะร่วมกันกับ คนมีประเด็นมีคู่ค่ะนี่เขาก็ผ่านการหย่าร้างมาแล้วนะคะชีพจรลงเท้าก็มา พบคู่ใหม่อีกครั้งค่ะได้แต่งงานอีกหนค่ะ มีบุตรมาแล้วหนึ่งก็มาสบายแล้วมามีบุตรอีกหนึ่งเธอมีบุตรของเธอเรามีบุตรของ ฉันมีบุตรของฉันเราก็มาบิดก็มามีบุตรร่วมกันนะปุตตะนะคะแต่งงานอีกครั้งค่ะคนที่ผ่านความผิดหวังมานะคะ ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะปรับตัวเข้าหาปรับทัศนคติเข้าหาแตกต่างกันทางพื้นเพทัศนคติเชื้อชาติศาสนา เป็นคนต่างที่ต่างถิ่นมาเจอกัน ดูสิ่งแวดล้อมรอบกายรอบตัวเนี่ยเขาเป็นคนนิ่งเฉยนะคะ ปรับตัวเข้าหาก็ได้บริหารธุรกิจเล็กๆของตัวเองเป็นสายเปย์นะคะชอบใจดีทำบุญสุนทานนะคะ ถ้ามีปัญหาติดขัดเรื่องการเงินไม่เสถียร คนรักคนนี้มีการเงิน จากการที่ตนตัวเขาเองเดินทางไปหลายถิ่นที่นะคะ เช่งค่ะ ปรับตัวนะคะ หาการเงินคล่องกับเศรษฐกิจกับคนต่างที่ ต่างถิ่นนะคะ การลงทุนนี้ มี การเดินทางทั้งใกล้และไกล มีเพื่อนสนิทมิตรสหายต่างถิ่นค่ะ ทำให้ชีวิตสบายได้ลงทุนธุรกิจมั่นคงค่ะ สายเปย์ค่ะ แนวโน้มให้กับเพื่อนๆชาวเมษนะคะ การที่ได้มา พบกับคนรักทางไกลนะ ได้แต่งงานฉลองมงคลสมรสปุตตะ The Sun นะคะ การเปลี่ยนแปลงนี้ก็ได้พบกับ คนรักทางไกลนะคะ ไม่จะ แม้จะไม่ถูกตาต้องใจ แต่ก็ได้แต่งงานแล้วตกหลุมรัก เชื่อมั่นในตนเข้าไว้นะคะ เรากับเขาเนี่ยก็เป็นคนแข็งทื่อนะ ไม่ค่อยเอาใจกันนะ คนหญิงในเกียรติในศักดิ์ศรีนะคะ การได้มาพบเจอเจอคนที่มีบุญบารมีเหนือกว่า เราก็อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้นะคะ เจ็บป่วยไข้นี่ก็ หายนะคะ เพราะว่าได้มาพบกับความหวังกำลังใจการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ฉลองความสำเร็จยศศักดิ์ตำแหน่งนี่ก็ การติดต่อออนไลน์ ฉลองมงคลสมรส ตำแหน่งหน้าที่ ก็ได้ พบกับ การเปลี่ยนแปลงชีวิตนะ ล้มและลุกขึ้นใหม่ร้อยครั้ง ลุกให้มากกว่าร้อยหนึ่งนะ อ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ ไม่ยุ่งวุ่นวายกับใครได้รับผิดชอบหน้าที่ ของตนเอง แต่ละฝ่ายนี้ได้ดูแลรับผิดชอบหน้าที่ของตนเองก็ได้มาแต่งงานกัน ดูแลเอาใจใส่ มีบุตรหลานบริวารร่วมกันนะ ประสบความ สำเร็จกับการ มีบุตรหลานบริวารนะ มีความ มั่นคง ได้มาพบกับ คู่กรรมนะคะ การกระทำ นะ ฟ้าผ่าเปี้ยงตัดสินใจ ด่วนจีเพื่อการเงิน การได้พบคู่ ก็เกิด มีสัตว์เลี้ยงแสนรักก็ร่วมกันนะคะ สิ่งที่ได้มา ก็ได้พบกับการ งานที่สำเร็จค่ะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะ แต่ก็เสี่ยงแล้ว ประสบความสำเร็จนะคะ หมดทุกเศร้าหายโศกนะคะ เจ็บป่วยไข้ก็ฟื้นขึ้นมาด้วยการ ฉลองความ ยินดีกับสิ่งที่ได้ ชาริตีใจบุญสุนทานนะคะ เป็นคน ที่มีความ ยินดีนะ แบ่งปันออกไปค่ะ ก็ว่าได้มาพบกับสายเปย์ใจดีใจบุญ เราเองก็ต้อง ฉลองความสำเร็จนะคะ เดิมเหมือนดวงตะวันฉายแสงสดใสนะ ตื่นเช้ามาสดใสเบิกบาน ยินดี กับสิ่งที่ได้มานะ ได้คู่คนไกลค่ะ ได้ทำการติดต่อค้าขายทางไกลเทคโนโลยีการโฆษณาสื่อประชาสัมพันธ์ คิดลงมือทำเป็นจริง แม้จะไม่มีผิดหวังบ้าง สมหวังบ้าง เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ ไม่ดีก็มีเสียค่ะ Connection ค่ะ ติดต่อเพื่อนบ้านเชื่อมโยงเครือข่ายถึงกันต่อไปนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะว่าจะมีอะไรอยู่ใต้น้ำนะคะ Compassion เมตตาสงสาร เออร้นที่ตนเองออกมาก็เมตตาสงสาร ญาติมิตรและก็คนอื่นต่อไปนะคะ คิดบวกเข้าไว้ค่ะ จะร้องความยินดี กับความ สำเร็จนะคะ สำเร็จมั่นคงกับการงานอาชีพแล้วก็ มีบุตรหลานบริวาร ร่วมกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ โชคดีค่ะ